ว่างรองก็งอมังคุดตรงนี้นะครับ ยังเชื่อได้เลยว่าเด็ก15 ปีแต่ทีแล้วผมไปปลูกไปหมากว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในลุ่มน้ำปากพนังก็เช่นกันนะครับผมคิดว่า ถ้าเราไม่ทันนะก็ให้ลูกก็ได้แหล่ตัวเย็นสัก2-3 ขวบเห็นไหมอีก20 ปีข้างหน้ามันอายุ23 ปี30 ปีมัน33 ปีมันแต่งงานก็อาจจะปลูกไม้แล้วเนี่ยไว้ให้มันเราลองเล่นนะครับทีนี้เราอาจจะเล่ว่าไม้ในพื้นที่เราเหมาะสมกับพื้นที่อะไรนะครับเช่นว่าแถวแถวนน คอนหัวไส้คอนตาไอ้ไม่ใช่คอนตาคอนสุกร่างตรงนั้นมันจะเป็นเนิน เคียนนี่มันจะชอบดินรวนบนไส้ตรงนั้นปลูกได้ครับรับรองว่า ได้เร็วแต่ลงไปแล้วนะครับว่าจะเป็นข้างๆดงเคียนไปนะทีนี้ลุมน้ำปากน้ำเราปากน้ำเขียนได้ในการต้องลองแน่นะครับว่าลองสืบเช้าเราเรื่องแรกว่าแต่ก้อนมาใหญ่ๆเนี่ยมันมีอะไรมั่งนะครับแต่ลองแน่นะครับผมคิดว่า อันเนี้ยไม่ต้องรับราชการก็ได้แล้วก็มีเงินนะครับ ตอนนี้ก็ผมไม่ได้เอาไฟมานะครับก็จะมีรูปไอแร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีรูปมีล้านนะครับก็ลองแร่นะครับเป็นแนวคิดนะครับว่า เราอาจจะไม่ต้องรับราชการก็ได้แต่เรามีเบี้ยบำเหน็จบำนาญนะครับอันนี้ผมแลกจากประสบการณ์นะครับอาจจะฐานอาจจะมีแบบอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมแลกจากประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับก็จะเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งในการที่จะ นำไปปรับใช้ได้นะครับนี่ก็ ตอบคำถามนะครับของอาจารย์สักพงศ์ว่า จาก15 ปีที่แล้วเนี่ยผมคิดอะไรอยู่นะครับแล้วก็อีก10 ปีข้างหน้า25 ปีเนี่ยตอนประมาณผมว่าสัก 4-5 หมื่นได้นะแต่ตอนหน้าหมื่นร้อยตอนก็5 ล้านผมมีตั้ง500 ตอนไอ้ยอ นะครับเราถึกไม่ทุกมึนนะครับนะถ้าเกิดนั้นไปเที่ยวได้นะครับทีนี้อาจารย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับไอ้ส่วนที่ผมรู้กัน ตอนนี้เนี่ยผมก็ตั้งสถาบันการเรียนรู้เพื่อการจัดการตนเองขึ้นมานะครับโดยชุมชนในอบตในอยากที่จะให้ชาวบ้านทำแผนในวัดชุมชนนะครับการใช้บริการเราได้การจะตัดที่อบตก็ได้หรือจะไปตัดที่สวนผมก็ได้ สวนที่ผมว่าเนี่ยนะครับตอนนี้มันย่อยโตแล้วครับขึ้นสูงว่าเสาไฟแล้ว นะครับนะ ที่ผมกีรีนะครับอยู่ข้างอบตถอนงทางไปน้ำตกในเขี้ยว นะครับนะทีนี้ เดี๋ยวจะมีข้อมูลมาให้ทานเรื่อยๆแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่านะครับ อาจจะพูดคุยถึงน้องนนติวัฒน์นิดนึงนะครับนนติวัฒน์เขา มาเห็นผมจัดกระบวนการในที่หวานนะครับจัดกระบวนการในชาวบ้านเนี่ยเขาได้รู้จักทุนของเขาเอง ในชุมชนเขามีทรัพยากรได้มั่งจัดให้เขาเรียนรู้ทุนของเขาเองจนเขาสามารถจัดการทุนของเขาเองได้ พอเขาจัดการทุนเขาเองได้นะครับเขาก็พึ่งตัวเองได้แหละ พอพึ่งตัวเองได้ก็ชุมชนก็เข้มแข็ง นะครับทีนี้ก็ปรึกษากันว่าในช่วงต่อไปเนี่ยนะครับเขาอยากที่จะให้ผมเนี่ยไปจัดในชุมชนนะครับก็จะห้าพี่น้องนะครับแล้วก็ให้ผมไปจัดกระบวนการโดยในนามของสถาบันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในลุ่มน้ำปากพนังเองก็ดีนะครับหรือว่าทาง23อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ดีนะครับต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะลงพื้นที่ไปจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ข้อมูลทุนเขาเองไม่ว่าเป็นทุนปัญญาทุนทรัพยากรทุนวัฒนธรรมประเพณีเขาเองนะครับโดยนนทิวัฒน์ก็จะไปนุ่นเสริมกระบวนการตรงนี้ ในช่วงปีว่านี้เราก็จะจัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ชาวบ้านก็ได้ทุนทางปัญญาเขาเห็นแต่ว่าเขาจัดการทุนของเขาเองได้หรือนะครับนะก็ อาจจะพบกันในช่วงที่เราลงพื้นที่นะครับนี่ก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับพูดถึงสถาบันการเรียนรู้เพื่อการจัดการตนเองซึ่งผมกับอาจารย์สะพงษ์ตั้งขึ้นมาแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจัดกระบวนการนี้พาชาวบ้านออกนอกสถานที่ก็ได้ไปเรียนรู้กับที่ผมที่สถาบันผมว่าและไปแล่ไม้ที่ผมปลูกไว้15 ปีที่แล้วนะครับมันใหญ่ขนาดไหนประมาณ400 ต้นนะครับแล้วก็20 ปีครับ10 ปีข้างหน้าว่าอย่าถึง20 ปีสักขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถเชื่อมกันกับการวางแผนแล้วก็ ได้นี่คือการใช้ข้อมูลในการวางแผนนะครับนะครับอาจารย์ชัดพงศ์นะครับ ผมก็ อาจจะมีเรื่องที่จะเรียนกับพี่น้องนะครับแค่นี้นะครับฐานก็ไม่จำเป็นต้องฟังผมนะครับทานอ่านไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าได้ยินก็ท่านไหนรู้มั่งก็ไม่พลือนะครับเราไม่ได้คาดหวังว่าต้องให้ท่านฟังกับเราตลอดนะครับแต่ว่า แทนที่จะฟังเพลงนะก็ได้ข้อมูลไปมั่งนะครับเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอย่าคิดมากนะครับไล่ฐานที่ปานุผมไปฟังแล้วไม่เคยได้ยินนะครับเสียงอาจจะไปไม่ถึงกับ อาจจะ ขอโทษด้วยนะครับที่เสียงไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือเป็นการให้ข้อมูลนะครับเบื้องต้นนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ปีใหม่ครับ
กับเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ